สวัสดีค่ะ ลูกค้าห้างทองทองใบกรุงเทพสาขาแมคโครสาทรนะจ๊ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมานำเสนอสร้อยข้อมือ1 สลึงนะคะ นี่นะจ๊ะเป็นงาน ที่เพิ่งมาใหม่กว่าของวันนี้นะคะ นี่เลย สวยไหมคะเป็นงานลงยาเนาะ แล้วก็มีลายให้เลือกอีกเยอะเลยนะคะ นี่นะจ๊ะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะยังมีลายให้เลือกอีกเยอะกว่านี้เลย ลูกค้าสามารถมาดูได้ที่ หน้าร้านทองทองใบนะคะหรือจะทักไปหาแอดมินเพจก็ได้นะคะชอบเส้นไหนลายไหนสามารถทักไปถามสอบถามราคา หรือว่าขอดูลายเพิ่มเติมได้นะคะ เลยนะจ๊ะ วันนี้เราก็ ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย